สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เก็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวราจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอาพยาปชา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานีคาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดท่านทั้งหลายที่ท่านได้รับความทุกข์ขอให้ท่านพ้นจากความทุกข์ท่านทั้งหลายที่ท่านได้รับความสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชาราภุชาที่เกิดเป็นอัณฑชาที่เกิดเป็นสังเสทชาที่เกิดเป็นโอปปาติกาจงมารับเอากุศลผลบุญให้ท่วนทั่วทุกตัวสัตว์เถิดข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลวันนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาและอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนเคยร่วมทำงานการทั้งหลายขอให้ได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวาขอให้ท่านเหล่านั้นได้กุศลผลของฉันทุกท่านเถิด